ผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมการใช้ประโยชน์การพัฒนาตำบลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู
ตำบลอุทัยสวรรค์เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของอำเภอนากลางและจังหวัดหนองบัวลำพูโดยมีกระบวนการทำงานโดยอาศัยกระบวนการคณะทำงานที่เรียกว่ากระบวนการห้าเสือพลัดห้าเสือพลัดนี้ประกอบไปด้วยหนึ่งภาคราชการในระดับอำเภอมีหน้าที่ในการที่จะสนับสนุนและให้คำปรึกษาสองภาคราชการในระดับตำบลนั้นมีหน้าที่ในการเป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนการทำงาน สามคณะทำงานที่เรียกว่าชุมชนหรือหมู่บ้านซึ่งประกอบไปด้วยผู้นำชุมชนทั้งสิบสองชุมชนของตำบลอุทัยสวรรค์หัวหน้าคุ้มและคณะกรรมการหมู่บ้าน สี่ก็คือโรงเรียน แล้วก็ห้าก็คือภาคีเครือข่ายทางด้านกิจการทางพระศาสนาแล้วก็หกก็คือองค์กร เกี่ยวข้องกับองค์กรการกุศลต่างๆนะครับที่จะเข้ามาช่วยบูรณาการในการทำงานและในการขับเคลื่อน
ครับผมนายปฐพีบุญนาสอนนะครับกำนันตำบลไทยสวรรค์ครับในฐานะผู้นำคู่ขอผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับของตำบลไทยสวรรค์ก็ได้ดำเนินการครับด้านเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้ประชุมกับผู้นำทั้งสิบสองหมู่บ้านนะครับมารับประการเพื่อการดำเนินการลงสู่พื้นที่ให้ควบคุมทั้งสิบสองหมู่บ้านนะครับทุกครัวเรือนในการที่เขาจะได้อยู่แบบพอเพียงตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับจุดแข็งของอุทัยสวรรค์ก็เป็นเรื่องของธรรมนูญสุขภาพเกี่ยวกับการดูแลพ่อแม่พี่น้องเฮาที่มีอยู่หลายหมวดความเป็นอยู่ในด้านความมั่นคงของชีวิตและทรัพย์สินนะครับก็มี การครับโรงเรียนน้ำนะครับในหมู่บ้านเฮา สโลแกนของอุทัยสวรรค์ก็มีว่า กินดีนอนอุ่นมีทุนทำกินหนี้สินลดลงมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับผม
สร้างความมั่นคงทางอาหาร ปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือน ใช้ทฤษฎีเก้าขั้นสู่ความพอเพียง สร้างความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน สร้างความสามัคคีปรองดอง โดยยึดหลักประชาธิปไตย บริหารจัดการชุมชนผ่านรัฐธรรมนูญ ประชาชนคนตำบลอุทัยสวรรค์ ส่งเสริมป้องกันลดละเลิกอบายมุขและยาเสพติด สร้างความมั่งคั่งด้านรายได้และสวัสดิการมีกองทุนชุมชนที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง สร้างโอกาสและความเหลื่อมล้ำทางสังคม เพื่อขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างตรงจุดผ่านกิจกรรม ฮักแพงแบ่งปัน เกิดความยั่งยืนทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว โดยสถาบันลูกโลกสีเขียว การมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่าของชุมชน อนุรักษ์ป่าสาธารณะบะออนซอน รางวัลต้นไม้ที่ทรงคุณค่า โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟู ดูแลต้นไม้ และสนับสนุนด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการสืบสานตำนานต้นไม้ ต้นมะม่วงป่าใหญ่ที่สุดในโลก กิจกรรมบวชป่าไม้ เพื่อความยั่งยืนของพื้นที่ป่า โดยความร่วมมือของวัด ชุมชน และโรงเรียนในพื้นที่ตำบลอุทัยสวรรค์ในทุกปี บริหารจัดการขยะเป็นรูปธรรมในรูปแบบของธนาคารขยะรีไซเคิลตำบล สร้างนวัตกรรมจัดการขยะให้มีมูลค่า เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน สร้างงานสร้างอาชีพ เกิดศูนย์เรียนรู้ผ่านกลไก สามห้าเจ็ด สามระดับ ห้ากลไก เจ็ดภาคี ครอบคลุมทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน ขยายผลมากกว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน
จากผลการดำเนินงานตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ผ่านมาทำให้ตำบลอุทัยสวรรค์ทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน ประชาชนมีความอยู่ดีกินดี จนบรรลุวิสัยทัศน์ของตำบลอุทัยสวรรค์ที่ว่าตำบลอุทัยสวรรค์เป็นคนดี สุขภาพดี รายได้ดี คุณภาพชีวิตดี มีความพอเพียง และน้อมนำพระราชปณิธาน สืบสาน รักษา และต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบไป
ไทยสวรรค์ตำบลเข้มแข็งหมู่บ้านยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง